สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่ครูจูนนี่นะครับออกมาไลฟ์สดอธิบายเรื่องจ้างงานครับพี่น้องนะครับ แล้วก็รับงานนะครับ จะรับงาน สามารถรับงานแยกเป็นส่วนตัวได้หรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง พอลาวออกมาอธิบายวันนี้ก็มี FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย แล้วก็เกิดดราม่านะครับทุกท่านครับ ที่นี่ครับพี่น้องนะครับ หลังจากเกิดดราม่า ครูจูนนี่ก็อธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าที่มาที่ไปนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ แล้วหนุ่มอ๋องได้อธิบายในส่วนของอีกคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าจนแล้วจนรอดสดๆร้อนๆครับพี่น้องนะครับ FC ทางฝั่งของแม่แพรวนะครับ เพิ่นก็บ่เข้าใจครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ได้มาคอมเมนต์แบบซี่นะครับ บอกว่าไหนว่าจะปั้นเด็กให้ดังเป็นพลุแตก ให้ดังกว่าแพรวพราว เอาให้แสงทองอึ้งเลย ไปไปมามาบ่มีงานป้อนให้ครูจูนนี่ ต้องออกไปรับงานเสริม แต่เปอร์เซ็นต์ต้องแบ่งให้บอสนะ อีหยังวะ คืองงแท้ซั่นพี่น้องนะครับ ทางฝั่งเพจอีเซียมภาค 3 นะครับ เพิ่นก็บอกว่าครูจูนนี่เนี่ยไปรับงานเสริมซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดครับ หลังจากนั้นก็มี FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ ต่างคนก็ต่างบอกว่าค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยกำลังขาลงนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าครูจูนนี่เนี่ยคือใครนะครับพี่น้องนะครับ กระแสแบบซี่นะครับ หลายคนก็บอกว่าไหนบอกว่าจะปั้นให้ดังกว่าแพรวพราวนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่าล่าสุดกระแสเริ่มหมด จับเด็กในค่ายมาจิ้นกับตัวเอง แล้วคนในค่ายพากันเลือก สส โอ้ย สภาพซั่นพี่น้องนะครับ ก็คือแซะไปหาน้องสแตมป์นะครับ ที่มีข่าวกับบอสบิ๊กนะครับ ว่าเป็นคู่จิ้นกันเป็นแฟนกันหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นกะแซะบอสบิ๊กแบบซี่นะครับ เอาทั้งๆที่ฝั่ง FC ค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็ FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เข้าใจเบิดแล้วครับผม ในส่วนนี้นะครับ ก็บ่มีประเด็นหยังข้องใจดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าฝั่งของแม่แพรวนะครับ FC จะยังไม่พอใจนะครับพี่น้องนะครับ เอา เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กโดนอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เอา เรื่องนี้สิจบแบบใดครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ว่า FC ฝั่งนั้นบอกแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ เอา ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ